เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ นี่ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Honda Civic ครับ หนึ่งจุดห้า EX ครับ คันนี้ Civic โฉมสี่ดอ กับราคาเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง เอาไปขี่กันแดดกันฝนสบายดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนครับ ราคานี้ ขับขี่ใช้งานได้ปกติเลยครับ ช่วงล่างปกติภายในสมบูรณ์ ภาษีพรบขาดหนึ่งปีนะครับ แล้วก็แอร์ไม่เย็นนะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีภาษีขาดก็เอาไปต่อกันได้ปกติครับ ไม่มีปัญหา และก็แอร์ไม่เย็นไล่ระบบหน่อย นอกนั้นสมบูรณ์พร้อมใช้ เราขายกันตามสภาพนี้เลยนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน หน้าต่างเป็นมือหมุนครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ เบาะด้านหน้าหุ้มผ้าไว้นะครับ ด้านหลังเป็นหนัง นะครับติดแก๊สด้วยครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมัน ห้องเครื่องตามนี้ครับ สนใจสายตรงถึงผู้ขายได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ